รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก หก เก้า สี่ หก เก้า สี่ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกหก เก้า สี่ ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองและหลักที่สามออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก สาม สี่ เจ็ด สาม สี่ เจ็ดฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกสาม สี่ เจ็ด รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สี่และหลักที่ห้าออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก สองแปดแปด สองแปดแปดฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกสองแปดแปด ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หกจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่ห้าและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก เจ็ดหกห้า เจ็ดหกห้าฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกเจ็ดหกห้า รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ สองพัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งและหลักที่สี่ออกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะโดยผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลักหน่วยนะคะได้แก่คุณณัฐภพตุลยกุลโรจน์นะคะผู้อำนวยการสำนักไต่สวนการทุจริตภาครัฐวิสาหกิจหนึ่งสำนักงานปปช.ค่ะและหลักสิบนะคะได้แก่ผู้แทนภาคประชาชนนะคะคุณชำนาญพงษ์นุ่มใสค่ะซึ่งประกอบธุรกิจส่วนตัวนะคะจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวค่ะ รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สองมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลขที่ออก หนึ่ง หก หนึ่ง หกฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สองมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเลขที่ออกหนึ่ง หก รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาทค่ะ และรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลเงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการค่ะ และเมื่อได้ลูกบอลครบทั้งหกลูกแล้วนะคะประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหากค่ะ จากนั้นเจ้าหน้าที่จะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพนำเสนอขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าจริงนะคะเพราะตามข้อเท็จจริงแล้วไม่มีใครยอมเสียเปรียบนำเงินรางวัลที่มีมูลค่ามากกว่าไปแลกเปลี่ยนกับการขายต่อที่ได้มูลค่าต่ำกว่าค่ะโปรดอย่าหลงเชื่อนะคะไม่เช่นนั้นท่านอาจสูญเสียทรัพย์สินจำนวนมากได้ค่ะและปัจจุบันนี้นะคะมีการหลอกลวงเกี่ยวกับการซื้อขายสลากมากมายค่ะเช่นอ้างว่ามีเลขหลุดจากสำนักงานหรือการหลอกลวงบอกใบ้เลขเด็ดผ่านจดหมายหลอกลวงหรือสื่อสังคมออนไลน์นะรวมถึงการแอบอ้างว่าสามารถจัดสรรสลากให้นำไปจำหน่ายได้นะคะหากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่ศูนย์ เจ โอ Call Center โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า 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 ค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณชายเอี่ยมสิรินะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักค่ะว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใด เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังนะคะแล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลักของตนเองค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาแล้วนะคะได้หมายเลขสี่ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยค่ะคุณณัฐภพตุลยกุลโรจน์นะคะผู้อำนวยการสำนักไต่สวนการทุจริตภาครัฐวิสาหกิจหนึ่งสำนักงานปปชค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรกค่ะ ได้ลูกบอลประจำหลักร้อยค่ะ ท่านประธานกรรมการได้เสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลขสองค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นนะคะเป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยค่ะว่าที่ร้อยตรีอภินพันธ์ขันธหิรันหัวหน้ากลุ่มงานมาตรฐานและระเบียบกฎหมายส่วนทะเบียนมูลนิธิและสมาคมสำนักการสอบสวนและนิติการค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป ได้ลูกบอลประจำหลักหมื่นค่ะ ท่านประธานกรรมการได้เสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลขห้าค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบนะคะเป็นผู้แทนกระทรวงการคลังค่ะคุณซานาริยะมั่นมานะเสรีนะคะผู้อำนวยการส่วนอำนวยการสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลประจำหลักสิบค่ะ ท่านประธานกรรมการได้เสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วค่ะได้หมายเลขหนึ่งกรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนนะคะเป็นผู้แทนภาคประชาชนค่ะคุณชำนาญพงษ์นุ่มใสซึ่งประกอบธุรกิจส่วนตัวนะคะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลประจำหลักแสนค่ะ และท่านประธานกรรมการได้เสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลขสามค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักพันเป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะคุณสาลิเดชสำริดผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายที่สามจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลประจำหลักพันค่ะ และกรรมการท่านสุดท้ายนะคะได้แก่กรรมการหมายเลขหกค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยนะคะคุณจิราพรพัฒมุกผู้อำนวยการโรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์พชราวุธวิทยาในพระอุปถัมภ์ค่ะจะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ ได้ลูกบอลประจำหลักหน่วยนะคะ เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านได้เสี่ยงลูกบอลครบแล้วต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ ขณะนี้นะคะพร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่สองมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลขที่ออก แปด สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก แปด สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สองมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบเก้า เลขที่ออก แปดสามเจ็ด เจ็ดศูนย์หก โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัลค่ะเลขที่ถูกรางวัลคือ แปดสามเจ็ด เจ็ดศูนย์ห้า แปดสามเจ็ด เจ็ดศูนย์ห้า และ แปดสามเจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ด แปดสามเจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ด สำหรับผลรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลักซึ่งมาจากผลรางวัลที่หนึ่งและรางวัลเลขท้ายสองตัวของสลากกินแบ่งรัฐบาลหกหลักงวดวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้ามีดังต่อไปนี้ค่ะ รางวัลสามตรงนะคะจำนวนหนึ่งหมายเลขได้แก่หมายเลขเจ็ดศูนย์หกหมายเลขเจ็ดศูนย์หกซึ่งมีเงินรางวัลนะคะ เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ รางวัล สามสลับหลักนะคะมีจำนวนห้าหมายเลขค่ะได้แก่หมายเลขศูนย์หกเจ็ด ศูนย์หกเจ็ดหมายเลขศูนย์เจ็ดหก ศูนย์เจ็ดหกหมายเลขหกศูนย์เจ็ด หกศูนย์เจ็ดหมายเลขหกเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดศูนย์และหมายเลขเจ็ดหกศูนย์ เจ็ดหกศูนย์มีเงินรางวัลนะคะ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง บาทค่ะและรางวัลสองตรงนะคะมีหนึ่งหมายเลขค่ะได้แก่หมายเลขหนึ่งหกหมายเลขหนึ่งหกนะคะซึ่งมีเงินรางวัลห้าร้อยยี่สิบเจ็ดบาทค่ะและในลำดับต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลพิเศษของสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลักจำนวนหนึ่งรางวัลค่ะโดยท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงจับหมายเลขกรรมการขึ้นมาหนึ่งท่านนะคะจากกรรมการที่เหลือสามท่านค่ะว่ากรรมการท่านใดจะเป็นผู้ออกรางวัลพิเศษของสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลักค่ะท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาแล้วนะคะได้แก่กรรมการหมายเลขเก้าค่ะ เป็นผู้แทนสื่อมวลชนนะคะดารานักแสดงค่ะคุณดีใจดีดีดีหรือคุณผัดไทยค่ะจะทำการออกรางวัลพิเศษโดยใช้อุปกรณ์ออกรางวัลนนทรีหนึ่งนะคะร่วมกับวงล้อออกรางวัลค่ะ และในงวดวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะรางวัลสามตรงได้แก่หมายเลขเจ็ดศูนย์หกซึ่งมีผู้ซื้อจำนวนทั้งสิ้น สองพันเก้าสิบสี่ ฉบับนะคะโดยผู้ที่มีโอกาสถูกรางวัลพิเศษของสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลักได้แก่ผู้ที่ซื้อรางวัลพิเศษหมายเลขเจ็ดศูนย์หก ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ถึงหมายเลขเจ็ดศูนย์หก ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์สอง ศูนย์เก้าสามค่ะโดยมีจำนวนเงินรางวัลพิเศษทั้งสิ้นนะคะ ห้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ และหมายเลขที่จะใช้ในการออกรางวัลพิเศษนะคะก็คือหมายเลขศูนย์หมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองค่ะ ขณะนี้นะคะพร้อมที่จะออกรางวัลพิเศษของสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลักแล้วค่ะ รางวัลพิเศษของสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลักงวดวันที่สองมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้แก่หมายเลข เจ็ดศูนย์หก ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หกหกศูนย์ ได้แก่หมายเลข เจ็ดศูนย์หก ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หกหกศูนย์ ค่ะ ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลพิเศษของสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลักได้แก่หมายเลข เจ็ดศูนย์หก ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หกหกศูนย์ ค่ะ การออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลหกหลักและสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลักนะคะได้ออกไปครบแล้วนะคะต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่านทานรางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลละสองครั้งค่ะ
ต่อไปจะเป็นการอ่านทานผลการออกรางวัลงวดวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าค่ะ รางวัลที่หนึ่ง แปดสามเจ็ด เจ็ดศูนย์หก แปดสามเจ็ด เจ็ดศูนย์หก รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง แปดสามเจ็ด เจ็ดศูนย์ห้า แปดสามเจ็ด เจ็ดศูนย์ห้า และ แปดสามเจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ด แปดสามเจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ด รางวัลที่สองครั้งที่หนึ่ง หกแปดสี่ สามศูนย์หก หกแปดสี่ สามศูนย์หก รางวัลที่สองครั้งที่สอง สามแปดห้า แปดสองเก้า สามแปดห้า แปดสองเก้า รางวัลที่สองครั้งที่สาม หนึ่งศูนย์สี่ สามห้าแปด หนึ่งศูนย์สี่ สามห้าแปด รางวัลที่สองครั้งที่สี่ สี่ห้าเจ็ด แปดห้าหก สี่ห้าเจ็ด แปดห้าหก รางวัลที่สองครั้งที่ห้า สามศูนย์ห้า หนึ่งสามสาม สามศูนย์ห้า หนึ่งสามสาม รางวัลที่สามครั้งที่หนึ่ง หนึ่งศูนย์สาม สี่เจ็ดสาม หนึ่งศูนย์สาม สี่เจ็ดสาม รางวัลที่สามครั้งที่สอง เจ็ดสองสอง หกเจ็ดแปด เจ็ดสองสอง หกเจ็ดแปด รางวัลที่สามครั้งที่สาม หกแปดหนึ่ง สองสองหก หกแปดหนึ่ง สองสองหก รางวัลที่สามครั้งที่สี่ แปดเก้าสี่ เจ็ดเก้าแปด แปดเก้าสี่ เจ็ดเก้าแปด รางวัลที่สามครั้งที่ห้า สามแปดสอง เจ็ดหกศูนย์ สามแปดสอง เจ็ดหกศูนย์ รางวัลที่สามครั้งที่หก หกสองห้า เจ็ดแปดหนึ่ง หกสองห้า เจ็ดแปดหนึ่ง รางวัลที่สามครั้งที่เจ็ด หนึ่งห้าเก้า หนึ่งแปดสอง หนึ่งห้าเก้า หนึ่งแปดสอง รางวัลที่สามครั้งที่แปด ห้าศูนย์สี่ สามสองสาม ห้าศูนย์สี่ สามสองสาม รางวัลที่สามครั้งที่เก้า เก้าเจ็ดเก้า ห้าสามเก้า เก้าเจ็ดเก้า ห้าสามเก้า รางวัลที่สามครั้งที่สิบ ห้าเจ็ดห้า หนึ่งห้าสาม ห้าเจ็ดห้า หนึ่งห้าสาม รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง หกเก้าสี่ หกเก้าสี่ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง สามสี่เจ็ด สามสี่เจ็ด รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง สองแปดแปด สองแปดแปด รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เจ็ดหกห้า เจ็ดหกห้า รางวัลเลขท้ายสองตัว หนึ่งหก หนึ่งหก รางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลัก รางวัลสามตรง เจ็ดศูนย์หก เจ็ดศูนย์หก รางวัลสามสลับหลักได้แก่หมายเลข ศูนย์หกเจ็ด ศูนย์หกเจ็ด ศูนย์เจ็ดหก ศูนย์เจ็ดหก หกศูนย์เจ็ด หกศูนย์เจ็ด หกเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดศูนย์ และ เจ็ดหกศูนย์ เจ็ดหกศูนย์ รางวัลสองตรง หนึ่งหก หนึ่งหก รางวัลพิเศษสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลักได้แก่หมายเลข เจ็ดศูนย์หก ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หกหกศูนย์ ได้แก่หมายเลข เจ็ดศูนย์หก ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หกหกศูนย์
เจ้าหน้าที่ได้อ่านทานรางวัลสำคัญให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะท่านที่โชคดีถูกรางวัลกรุณานำบัตรประจำตัวประชาชนบัตรข้าราชการหรือบัตรพนักงานรัฐวิสาหกิจของท่านติดตัวมาด้วยค่ะเพื่อสะดวกในการขอรับเงินรางวัลท่านจะติดต่อขอรับเงินรางวัลได้ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจังหวัดนนทบุรีหรือติดต่อขอรับเงินรางวัลได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธนาคารออมสินและธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศค่ะโดยการขึ้นเงินรางวัลที่ธนาคารนะคะสามารถขึ้นเงินรางวัลงวดปัจจุบันได้ทุกรางวัลยกเว้นรางวัลที่หนึ่งค่ะ ที่นี่สถานที่ออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลณห้องออกรางวัลสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจังหวัดนนทบุรีได้ทำการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลหกหลักและสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลักงวดวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเสร็จสิ้นแล้วค่ะจะขอยุติการถ่ายทอดลงเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
トミカラコンブラ。